พ่อแต่ปู่เซียนช่องเจ็ดไม่ใช่หรอ
ก็กดรีโมทมาก็เจ็ด
ชัดอยู่ช่องเดียวมั้ง
โอ้สงสารย่าจังไม่ปกติปู่ย่าไม่ค่อยเปิดทีวีแต่ปู่ดูช่องเจ็ดแบบ ข้าวไม่กินเลยนะ
ไม่แล้วก็กดช่องเจ็ดไม่ใช่เหรอยากตรงไหนอะ
อ่ะล้วงเอาล้วงเอาล้วงเอา
มันเป็นมันเป็นจาน มันเป็นจาน
เป็นจานแล้วมีส้อม
ดาวเทียมที่มีช่องเยอะ
แล้วกดไปช่องสองร้อยกว่าแล้วไง
เป็นจานแล้วมีส้อม
ๆ มันสองร้อยกว่าไงไป
คือคนไม่เคยเปิดทีวีอะเนาะ
งงอะดิงงอะดิ
มีซ่อม
งงอะดิฉันก็งงเหมือนกัน
งงดิ มันเป็นจานไงแล้วก็คือกดหาช่องให้เจอไง
งงอะดิ
คืออะไรว่ามีซ่อม
มุกมันน่ะมุกมันน่ะมีมี
โอ้ย
เมง
จานก็มี
จานไงมีช้อน
เข้าใจอยู่เช้าเมงไม่เข้าใจ
มีมีดเดี๋ยวเอาให้ผม
อ๋อ
จูนเนี่ย
เออ
นึกไปว่าเอาซ่อมไปจิ้ม
ไม่เก็ต
จิ้มเปลี่ยนช่อง งงอะไรวะทีวีพังเหรอหรือไง
โอ้ ว่าหลาย ย่าเขาออนทีวีจากห้องเขาไปเลยนะ
บ้านที่ใต้มาก่อนยังใช้ไม้ลูกเสือจิ้มเลย
ห้องอยู่ข้างบนนะ
พี่เกียรรู้ไม่เปลี่ยน
มาลูกเสือคือ
ไม่งาม
ไม้งาม
ไม่ง่ามไหม
ไม่งาม
มันไม่มีรีโมทไง
กดเปลี่ยนช่องไงกดเปลี่ยนช่องเลย
ไม่มีรีโมท
ทำไมไม่มีรีโมท
ก็ไม่ได้ไม่ได้มันพังไง ก็นอนแล้วก็
เกียจเดินไงขี้เกียจเดิน
เอาไม้จิ้ม
ทำไมขายยางไม่มี
กดเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อน
รีโมทเนาะ
เหมือนเราก็จะเคยเป็น
โคตรโบราณเลย
มันไม่มีรีโมท
แล้วใช้เป็นปีๆนะไม่รู้กี่ปีอ่ะ
ไว้นั่งได้กดพี่ต้องหมุนน่ะ
เอาเหรอ
จนพี่
ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
จนพี่ก็มาถ่ายแล้วถ่ายอะไรกัน
ดูช่องเดียว
ไม้งามนั่นน่ะเป็นแบบ โอ้เจ็ดปีได้อ่ะกดกับไม้งามอ่ะ
โอ้โหนั่นเจ็ดปีเนาะ
ไปไปมาทีวีเสียเพราะอะไรนะ
เอาไอ้หลัง เนทมองกล้องอยู่ข้างหลัง บอกแต่พี่ไม่หลบ
ถ่ายไม่เสร็จ
เนี่ย อาศัยมุมกล้องชาวบ้านเขาเนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้าย